ค่ะต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในกลุ่มห้องเรียนมิติที่ 5 นะคะ ชาติภพ EP ที่ 5 พรสวรรค์ โรคที่รักษาไม่หาย ของเดิมในอดีตชาติ เรียกว่าเอามายำรวมกันใน EP เดียวเลยนะคะ เรื่องราวที่เราติดมาจากอดีตชาติ หรือว่าภพชาติที่แล้วๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติก็ตาม บางครั้งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ ตระหนักรู้ว่า เรามีพรสวรรค์ และเรามี อาการบางอย่างที่ติดมาด้วย ในโรคภัยไข้เจ็บ หรือเป็นสิ่งที่เหมือนกับการย้ายการเปลี่ยนบอดี้ร่างกายสังขาร มันไม่ได้แปลว่าจิตวิญญาณจะไม่จำสิ่งที่เคยอยู่ในอดีตชาตินะคะ จิตใจร่างกายจิตวิญญาณ 3 อย่างนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว แม้เราจะเปลี่ยนร่างกายไปแล้วแต่จิตใต้สำนึกของเรายังคงจดจำ ตัวตนเก่าของเราในชาติที่แล้วแล้วที่เราใช้ชีวิตมาได้ เหมือน ยังคงอยู่กับเราในตอนนี้ จิตใต้สำนึกไม่มีการลืมค่ะ เราจะเหมือนคนที่เป็นโรคความทรงจำที่ไม่มีวันจะลืมสิ่งใดเลยตลอดทั้งชีวิตของเขา เพราะว่าจิตใต้สำนึกจำไว้ทุกอย่าง แม้กระทั่งวันที่คุณลืมตาดูโลกแม้กระทั่งวันที่คุณจากไปจากกายเนื้อ ทุกอย่างที่อยู่ในลมหายใจและการใช้ชีวิตยังคงติดตาตรึงใจเอาไว้ในจิตวิญญาณของเราทุกอย่างเลย ของเดิมในชาติที่แล้ว มันยังคงอยู่กับเราในชาตินี้ภายในจิตใต้สำนึกที่นอนอยู่นั่นแหละค่ะ เราอาจจะไม่รับรู้ถึงมันเนื่องจากกระบวนการทำงานของจิตสำนึกนั้น รับรู้แค่สิ่งที่ สังขารของเราจะรับได้ ดวงตาที่มองเห็นจมูกที่ได้กลิ่นมือที่สัมผัส ลิ้นที่รับรส แต่เราจะไม่ได้จดจำมันนานนัก เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันเกิดการเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาในการปรุงแต่ง แต่เราหารู้ไหมนะคะว่าในการเกิดดับที่เราลืมทุกอย่างไปแล้วนั้น จู่ๆวันหนึ่งคุณก็นึกถึงสมัยอนุบาลที่คุณเคยกระโดดขึ้นต้นไม้แล้วก็ตกลงมาแล้วก็มีไอ้เด็กเกรียนคนหนึ่งมาหัวเราะคุณ คุณกลับเอามันกลับขึ้นมาในมโนสำนึกได้เหมือน วันนั้นกำลังเกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงสามารถเอาความทรงจำเก่าๆในอดีต กลับมารีรันให้เราฉายภาพนั้นอีกครั้งเหมือนเราอยู่ในวัยนั้นเลยอะ ถ้านั่นเป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกเมมเอาไว้ มันจะน่ากลัวแค่ไหนถ้าเราไม่เคยลืมอะไรเลย แล้วจิตสำนึกของเรารับรู้ได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งในอดีตชาติของเราเอง ความสามารถของการ ปิดกั้นในมิติที่3นั้น จะทำให้เราตัดสินทุกอย่าง และเราอาจจะหวาดกลัวอดีตชาติที่เรามี เราอาจจะกลัวตัวตนเก่าที่เราเคยเป็น เราอาจจะรู้สึกเครียดแค้นคนที่เคยฆ่าเราในชาติที่แล้วแล้วแล้วและแล้วอีก มันมีอะไรหลายอย่างที่ เราไม่อาจจะเปิดใจรับกับมันได้ ดังนั้นทุกอย่างในการเรียนรู้เราจึงลืมทุกสิ่ง และเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เพราะว่าข้อดีแน่นอนเราจะสดใหม่เสมอในทุกๆการพบกันกับใครบางคน เราจะเลือกใหม่ได้เสมอ ว่าเราจะยังปรารถนาให้เขาเป็นคนรัก หรือปรารถนาจะจากกันไป หรือปรารถนาจะให้อภัย แต่สิ่งที่ เราว่ามันเป็นด้านเสียนะ ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้ คือไม่ว่าคุณจะ กลับมาเจอกับใครใหม่ หรือเกิดการเจอกันที่สดใหม่แค่ไหนก็ตาม คุณจะยังรู้สึกลึกๆจากข้างใน ในการ กลับมาเจอบททดสอบเก่าอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะมีโอกาสในการให้อภัยใคร แต่การที่เราลืมกันไปแล้วว่าเคยทำอะไรมาบ้าง มันก็เป็นสิทธิที่คุณสามารถให้อภัยเขาได้จากการกระทำผิดพลาดแค่ครั้งเดียวของเขา โดยไม่นับภพนับชาติที่แล้วแล้วมา แต่มันก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะ ไม่ได้ให้อภัยเขาเลย เพราะความแค้นที่สั่งสมมาในอดีตชาตินั้น มันบ่มเพาะทับถมกันอยู่ แม้คุณจะเห็นความผิดของเขาแค่ชาตินี้ชาติเดียว แต่จิตที่มันฝังแน่นและจดจำกันได้ โดยที่จิตสำนึกคุณไม่ตระหนักรู้นั้น มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแค้นเคืองเขา มากๆ แม้ความผิดเขาจะแค่นิดนึงก็เถอะ แต่คุณไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่ ทำให้คุณสัมผัสถึงความเกลียดชังนั้น มันคือจิตใต้สำนึกของคุณ ที่คุณจดจำกันได้ทางจิตวิญญาณ คุณจดจำความแค้นที่มีต่อกัน คุณจดจำความรักที่มีต่อกัน คุณจดจำภาพจำที่จิตสำนึกนั้นไม่สามารถจะ บอกคุณได้ว่ามันมาจากไหน แต่ทั้งหมดนั้นดำรงอยู่กับคุณในทุกภพทุกชาติผ่านจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกของคุณผ่านการฝังไว้ ใน Memory Card ขนาดใหญ่ ที่ไม่ว่าคุณจะลืมไปแล้วในชาติไหนก็ตาม มันจะยังคงอยู่ และมันเป็นสิ่งที่เรา ไม่ทราบเหตุผล ในความเป็นจริงของทางโลกได้เลยว่า การกระทำของพวกเขาเหล่านั้น ทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ทำอย่างนั้นไปได้ยังไง เราเคยเห็นข่าวที่ลูกฆ่าแม่ เราเคยเห็นข่าวที่พี่น้องฆ่ากัน เราเคยเห็นข่าวที่คนทะเลาะกันเพราะเรื่องแค่มองหน้า แต่เราหารู้ไหมว่าเนื้อหาเบื้องหลังเบื้องลึกนั้น มันมีอะไรฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขา มันมีอะไรฝังอยู่ในภพชาติของพวกเขาบ้าง ทุกๆอย่างที่เป็นของเดิมในอดีตชาตินั้น มันยังคงอยู่และรอการเรียนรู้ที่จะปลดล็อกมันเสมอ เราไม่ได้หมายความว่าการที่คุณเกลียดใครมากๆแล้ว มันจะต้องกระตุ้นการเกลียดกันตลอดไป แต่มันหมายถึงว่าทุกครั้งที่คุณเรียนรู้ใหม่ในภพชาติใหม่ๆนั้น คุณจะได้โอกาสในการให้อภัยและปลดล็อก ด้วยวิธีที่คุณเลือกมาเจอกัน ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม หากคุณไม่สามารถจะตื่นรู้และเอาชนะจิตสำนึกเก่าๆที่สร้างไว้ในชาติก่อนๆได้ คุณจะยังคงทำมันเช่นเดิม แต่เมื่อไหร่ที่คุณสามารถจะมีสติ ยั้งคิด ตื่นรู้ และตระหนักรู้ในการเคลียร์ปมปัญหาในจิตของคุณ คุณจะก้าวออกมาจากปัญหา คุณจะให้อภัยคนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ แล้วคุณจะปล่อยเขาไป จากใจของคุณ คุณจะไม่เก็บความทุกข์ ความเกลียด ความแค้น เพื่อทำร้ายตัวคุณเอง คุณรู้ว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยผูกกรรมกันมา และการปล่อยวางมันคือการที่คุณจะต้องวางใจออกจากมันจริงๆ ไม่ใช่การไปผูกความเกลียดความแค้น การอยากเอาคืน หรือแม้กระทั่งการยอมให้เขากระทำไม่ดีกับคุณต่อไป ดังนั้นเราตอบไม่ได้ค่ะว่าของเดิมในอดีตชาติมีอะไรมาบ้าง แต่เราสามารถใช้สติตระหนักรู้ดำเนินชีวิตอย่างปลอดโปร่งในชาติภพนี้ได้ เมื่อเราเคลียร์ทุกสิ่งในอดีตชาติที่หวนกลับมา เจอกันอีกครั้ง ด้วยวิธีการใหม่ วิธีที่ทำให้เราสามารถรักให้อภัยและเมตตาต่อกัน รวมทั้งรักตัวเองและเมตตาต่อตนเองด้วยนะคะ บางครั้งเรามีวิถีพุทธที่เรียนรู้การให้มากกว่าการรับ เราจึงไม่รู้วิธีการรับ ด้วยความรักและความเข้าใจ บางครั้งการที่เราอนุญาตให้คนอื่นทำร้ายเรา มันไม่ใช่การเมตตา แต่มันเป็นการไม่ฉลาดพอในการใช้ชีวิตน่ะ มันเหมือนตัวเราควรจะรักตัวเองและอยู่ในที่ที่ปลอดภัยสิ ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ เราเซฟตัวเองก่อน และสิ่งที่ทำต่อมาก็คือการปล่อยวางและอภัย ไม่ต้องเอาจิตของเราไปเป็นทุกข์กับการกระทำของเขา ไม่ต้องไปถามว่าเขาจะได้รับบทกรรมอะไร ไม่ต้องไปรอให้เขาอนุญาตให้เราออกมาจากความทุกข์นั้น แต่เราเอาตัวเองออกมาได้เลย นั่นจึงจะเรียกว่าการตื่นรู้และการปลดล็อก จากอดีตเก่าๆอย่างแท้จริง มันมีเนื้อหาหลายเรื่องในการระลึกชาตินะคะ ที่บอกว่า ในอดีตนั้นคนที่เคยทำร้ายเรา ก็คือคนที่เคยทำร้ายเราในอดีต เขายังคงเป็นแบบนั้นอยู่แม้กระทั่งชาติภพปัจจุบัน แต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้คือการถอยออกมาจาก การ สร้างบ่วงกรรมร่วมกันให้เร็วขึ้น ดังนั้นการชดใช้กรรมที่โลกบอกว่า เราต้องอยู่กับเขาจนกว่ากรรมจะหมดไป บางทีเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเองแล้วรอวันตายชัดๆ บางทีมันไม่ปลอดภัยกับตัวเรา แล้วก็ไม่ได้ทำให้เขามีจิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นด้วย การมีเมตตา การอภัย ไม่ได้หมายถึงการให้ใครมาทำอะไรกับเราก็ได้ แต่หมายถึงการที่เราเข้าใจว่า เราควรเลือกอะไร เพื่อให้จิตใจของเราสบายใจบริสุทธิ์ เพื่อให้ความสุขกับร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา การตระหนักรู้ที่ตัวเองก่อนจึงเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะให้คนอื่น การมีเมตตากับตัวเองก่อนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราสามารถเข้าใจวิธีการเมตตาต่อคนอื่นได้ ดังนั้นของเดิมนะคะที่มีมา มันก็เป็นไปได้ทั้งพรสวรรค์ แล้วก็ความจดจำในภพชาติ ความสัมพันธ์ต่างๆ รวมทั้งโรคร้ายทั้งหลายนะคะ ที่เราอาจจะ หาเหตุผลไม่เจอ บางคนมีความกลัวบางอย่างที่ติดตัวมาด้วย แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยบางอย่างที่หาสาเหตุไม่ได้ ซึ่งในหนังสือชาติภพแห่งการบำบัดค่อนข้างจะอธิบายได้ชัดเจนมากค่ะว่า บางครั้งความตายแล้วก็บาดแผลในชาติภพก่อนๆ รวมทั้งร่างกายสังขารการใช้ชีวิต ในชาติภพที่แล้วๆของเรา มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ อาการแปลกๆ หรือสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ในชาติภพนี้ได้ หลายอย่างมันเก็บในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วก็ยังคงค้างค้างอยู่อย่างนั้น ในทุกๆสิ่งที่ เราจดจำ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ ขอให้คุณมีสติ เลือกเฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนาจะจดจำมันไว้ ด้วยความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจเสมอ เมื่อไหร่ที่คุณจดจำความทุกข์ความเจ็บปวดความหวาดกลัว มันจะยังคงลงไปฝังอยู่ในจิตของคุณ ดังนั้นสติรับรู้ณปัจจุบันขณะ และการเลือกชุดความคิดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หากคุณปรารถนาที่จะมีแต่จิตที่เป็นแดนบวก คุณจงหาเหตุปัจจัยในสิ่งนั้นค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ชาติภพนี้ดีขึ้น แล้วเราค่อยมีความคิดดีทำดีนะ เราให้ชาติภพนี้เป็นไปแบบที่มันเป็นนั่นแหละ แต่จิตของเราไปฝังอยู่ในจุดที่เราปรารถนาและโฟกัสแค่สิ่งนั้นก็พอ หากคุณไม่ได้ปรารถนาความทุกข์ อย่าเอาตา เอาใจ เอาหู เอาจมูกของคุณไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณ ตระหนักถึงความทุกข์ ขอให้คุณมีสติกับตัวเองตลอดเวลาค่ะ แล้วชาติภพถัดๆไปของคุณนั้น คุณจะไม่ฝังตัวเองกับรากเหง้าที่คุณไม่ปรารถนา พรสวรรค์ก็เหมือนกัน สิ่งที่เราทำทุกอย่างนั้นมันมีที่มาและที่ไป คนที่เราเชื่อว่าเขาเป็นอัจฉริยะ เขามีพรสวรรค์พิเศษ จริงๆเขาแค่ทำมันมาหลายชาติภพแล้ว จริงๆเขาแค่อธิษฐานปรารถนาและฝึกฝนมันมาหลายชาติภพแล้ว เมื่อเราตระหนักถึงสิ่งนี้ เราจะไม่รู้สึกว่า ทำไมฉันถึงไม่มีเหมือนเขา เราจะไม่เปรียบเทียบ เราจะไม่ตัดสิน แต่เราจะสร้างปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่อการสั่งสมในอนาคตที่เราอยากจะเป็น เขาจึงมักจะบอกว่าพรสวรรค์เท่ากับพรแสวงนั่นแหละค่ะ ตราบใดก็ตามที่เรายังคงแสวงสร้างสรรค์นะคะ เราจะได้พรสวรรค์ติดตัวเราไปในชาติภพถัดไป ขอให้เชื่อว่าคุณมีความสามารถเท่ากันเสมอ ไม่ว่าใครจะสั่งสมอะไรมาในชาติก่อนๆ คุณสามารถสร้างมันในชาตินี้ได้ค่ะ ไม่มีใครที่ อยู่เหนือกว่ากันและกัน เราทุกคนเท่าเทียมกันทางจิตวิญญาณ เราทุกคนเท่าเทียมกันในการตระหนักรู้และการสรรสร้าง ภพชาติของคุณ คุณสามารถทำได้ไม่ต่างกันเลย เพราะงั้นอย่าจมอยู่กับความอิจฉา ความรู้สึกหวาดกลัว หรือความรู้สึกไม่เท่าเทียม ทั้งหมดนั้นคือการเลือก ในการสรรสร้าง และคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสร้างชีวิตของคุณ ไม่ต่างจากคนอื่น ในทุกๆด้านของชีวิตที่คุณสัมผัส มันคือสิ่งที่คุณจะได้รับรู้ถึงพรอันประเสริฐ ของจิตวิญญาณ เมื่อคุณเลือกที่จะ โฟกัส ที่สิ่งนั้น คุณจึงจะได้มันค่ะ ดังนั้นทุกอย่างที่คุณโฟกัส ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้คุณโฟกัสที่จะมองมันให้ค้นพบ สิ่งที่จะนำคุณไปสู่พลังงานบวกให้ได้ เวลาคุณเจอปัญหา คุณอาจจะไม่ได้มองว่ามันคือปัญหาเพียงอย่างเดียว แต่คุณมองว่ามันให้อะไรกับชีวิตที่จะผลักดันคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าหากคุณมองมันเป็นปัญหา จิตของคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานความถี่ต่ำ คุณจะดึงดูดสิ่งที่ตอบสนอง ต่อความต้องการ ไม่ว่าคุณจะต้องการมันจริงๆหรือไม่ก็ตาม เมื่อพลังงานของคุณเป็นเช่นนั้น คุณจะได้รับเช่นนั้น ดังนั้นทุกอย่างแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราสามารถ manifest มันได้ ในหนังสือคุณคือพาซิโบอะค่ะ มันมีเรื่องของ คุณหมอท่านหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุแล้วกระดูกแหลก แล้วจู่ๆเขาก็ตัดสินใจในการ manifest ตัวเองใหม่ นั่งสมาธิและเชื่อมกระดูกของเขา แล้วมันเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น คือเขาสามารถที่จะกลับมาเดินได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านการผ่าตัดที่ คุณหมอทุกท่าน confirm ว่า ถ้าไม่ผ่าก็มีสิทธิพิการ ความจริงแล้วร่างกายของเราค่อนข้างจะพิเศษ และมันคือคลื่นพลังงานค่ะ เราอยู่กับคลื่นพลังงานตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะรู้แค่ว่ามันมีคลื่นวิทยุคลื่นไฟฟ้า คลื่นเสียง แต่จริงๆทุกอย่างล้วนเป็นคลื่นพลังงานแม้กระทั่งร่างกายของเราเอง ดังนั้นการรักษาโรคทุกอย่างจึงเกี่ยวข้องกับจิตภายในของคุณด้วย ที่เราบอกตอนแรกว่าร่างกายจิตใจจิตวิญญาณมันคือส่วนหนึ่งของกันและกัน นั่นหมายความว่าการที่จิตของคุณจดจ่อกับสิ่งไหน ร่างกายของคุณก็เป็นเช่นนั้นได้เหมือนกัน ทั้งหมดมันสามารถที่จะ ฟื้นฟูตัวเอง ด้วยการสั่งของจิตภายใน ควบคู่ไปกับการดูแลของโลกภายนอก แต่จิตของคุณจะต้องตั้งอยู่ในคลื่นพลังงานที่สอดรับกับมันเท่านั้น ดังนั้นบางครั้งการที่เราค้นพบโรคประหลาดที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป มันอาจจะหมายถึงมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดกับคุณในชาติภพนี้ หรือมันอาจจะหมายถึงบททดสอบทางจิตวิญญาณในบางแง่มุม ที่คุณเลือกลงมาเพื่อเรียนรู้ในชาติภพนี้ด้วยก็ได้ แต่การบำบัดรักษานะคะ เรื่องที่เราไม่อาจจะหาเหตุผลในชาติภพนี้ เราต้องเอาจิตของเรา มาเฝ้าดูมัน สิ่งต่างๆที่เราสามารถจะล้วงลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก ที่เราดำรงอยู่กับมันมา มันสามารถเคลียร์ได้จากการตั้งสติรับรู้ในปัจจุบันขณะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อมั่น ว่าคุณสามารถที่จะ สร้างเซลล์ใหม่ กายเนื้อที่อ่อนเยาว์ ความสุข ความปรารถนา ความศรัทธา และความเชื่อของคุณ จะสั่งจิต ให้เซลล์ของคุณนั้นแปลเปลี่ยนไป ตามใจที่คุณปรารถนา และใครก็ตามนะคะ ที่ไม่รู้ว่าโรคร้ายนั้นมาจากไหน บางครั้งจิตของคุณตอบสนองต่อมันโดยที่คุณไม่รู้ตัว ความเครียดเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์มะเร็ง และปัญหา ของโรคร้ายต่างๆ ดังนั้นเราจึงตอบได้เลยว่า การสั่งจิตและการโฟกัสพลังงานที่คุณมีเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่คุณ มีอยู่ และเป็นส่วนหนึ่งในวิถีของการบำบัดรักษา เพราะว่า โลกนี้มีพรอยู่เต็มไปหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือก สั่งจิตของเราไป manifest เลือกสิ่งไหนดึงดูดเข้ามา หากเราเป็นคนที่ตระหนักถึงค่าพลังงานของจิตอยู่เสมอ เราจะรู้ว่า ทุกชาติภพที่เราเก็บและฝังการเรียนรู้มานั้น เราสามารถเคลียร์มันจากชาติภพปัจจุบัน ด้วยการมองด้วยจิตที่ตื่นรู้ ด้วยการมีสติในการเลือกสร้าง คุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่กับคลื่นพลังงานลบ ไม่ว่าจะเป็นความเกลียด ความโกรธ ความแค้น อิจฉาริษยา ความไม่ตระหนักรู้ในค่าพลังงานที่คุณมีเท่าๆกับจิตดวงอื่นๆ คุณจะแปลเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ เพื่อให้จิตของคุณอยู่ในพลังงานการสั่นสะเทือนที่ดีเสมอ ทุกชาติภพทุกอดีตที่คุณฝังเรื่องไม่ดีในชีวิต มันจะถูกเคลียร์ไป ด้วยจิตที่เป็นกุศลในชาติภพปัจจุบัน เมื่อความโกรธมันขึ้นมา ขอให้คุณเฝ้าดูมันอย่างฉลาดนะคะ คุณไม่ได้เป็นทาสของมันอีกต่อไป เมื่อคุณมีจิตที่ตื่นรู้ คุณจะรู้ว่าความโกรธเหล่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องปรุงแต่งเอาไว้กับตัวคุณเลย มันเป็นเพียงสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้วิธีการโกรธ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของค่าประสบการณ์ในภพชาติและโลกใบนี้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องสำแดงมันออกมา เพราะคุณไม่ได้เลือกที่จะอยู่ใน vibration แบบนั้น ไม่ได้เลือกคลื่นพลังงานความถี่ต่ำแบบนั้นมาไว้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าโลกภายนอกจะทำอะไรให้กับคุณก็ตาม การเลือกคลื่นพลังงานที่เราจะดำรงอยู่นั้น คือตัวเราเท่านั้นที่เลือกมัน เพราะงั้นทุกอย่างที่เป็นด้านลบ ที่คุณเคยรู้สึกกับตัวคุณเอง ขอให้สลายมันด้วยการตื่นรู้นะคะ ในชาติภพนี้คุณจะสามารถเคลียร์อดีตกรรมเก่าๆ ที่ฝังไว้ในจิตของคุณ ด้วยการปลดล็อกมันไปทีละนิด ด้วยการเชื่อมั่นศักยภาพในจิตของคุณ ด้วยการวางใจของคุณใหม่ ให้ก้าวพ้นจากวิถีเดิมๆที่คุณเคยสร้างมันไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตระหนักว่าคุณคือจิตวิญญาณ คุณจะพ้นจากพันธนาการ ที่จะต้องปรุงแต่งตัวเองตามวิถีของอัตตา ตามวิถีของโลก ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของคุณจะรวมเป็นหนึ่งเดียวในภพชาตินี้ คุณจะสามารถ manifest พลังงานในจิตใหม่ สามารถรื้อเซลล์ของคุณให้กลับมา เป็นเซลล์ที่มีพลังงานบวก ตามที่คุณโฟกัสในจิตของคุณ ทุกอย่างที่คุณปรารถนา คุณจะดึงดูดมันเข้ามาได้ง่ายขึ้น เมื่อคลื่นพลังงานของคุณอยู่ ในระดับสูง เมื่อพลังงานข้างในของคุณเต็มไปด้วยความว่าง ความเบา ความรัก ความปิติยินดี คุณจะค้นพบพรอันวิเศษ ค้นพบสิ่งที่คุณจะสร้างสรรค์ แม้ในยามที่คุณรู้สึกว่าโชคชะตากลั่นแกล้ง หรือคุณประสบกับความทุกข์ยากก็ตาม จิตของคุณจะไม่ไหลไปในที่ต่ำตามสถานการณ์ภายนอก เพราะคุณตระหนักว่าทุกชาติภพนั้น คุณสร้างสิ่งเหล่านั้นมามากพอแล้ว มันควรจะยุติในชาติภพนี้ของเก่าที่เอามาเล่าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ปล่อยมันออกไปค่ะ มันไม่ใช่อนาคตของคุณ มันเป็นเพียงอดีตที่เราเคยเรียน เคยสร้าง เคยผูกกรรมกันมา และเมื่อคุณได้ตื่นรู้ชาติภพทั้งหลาย อดีตกรรมทั้งหลายจะไม่ส่งผลกับคุณในชาติภพนี้ คุณจะ manifest ตัวเองเลือกสิ่งที่คุณปรารถนา โฟกัสสิ่งที่ดีกว่า วิถีเก่า และลบล้างสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณให้มีแต่คลื่นพลังงานที่ดีเสมอ คุณจะไม่เก็บโรคร้ายเอาไว้กับตัว เพราะคุณเชื่อว่าเซลล์ของคุณถูกสร้างใหม่ในทุกๆวัน ที่คุณเลือกโฟกัสในจิตที่ดี คุณกำลังให้อาหารที่ดีกับเซลล์ กับกล้ามเนื้อ กับร่างกาย ทุกจิตที่คุณสร้างขึ้น คืออาหารที่จิตวิญญาณนำพามาหล่อเลี้ยงโลกทั้งใบของคุณเอง โลกทั้งใบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ การเปลี่ยนร่างกายเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนพลังงานที่คุณดึงเข้ามา ผู้คนที่คุณดึงเข้ามา สังคมที่คุณดึงเข้ามา ทรัพย์สินเงินทอง ศักยภาพที่คุณดึงเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดี คุณจะได้รับพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณ คุณจะสามารถเลือกวิถีและเจตจำนงที่คุณปรารถนา สร้างมันให้เกิดขึ้นจริงในชาติภพนี้ได้ เพราะงั้นอย่าหวั่นเกรงกับของเดิมในอดีตชาติค่ะ เราตระหนักรู้ว่าเรามีอำนาจในการสรรสร้างเสมอ เราทุกคนมีพรสวรรค์ของจิตวิญญาณ ในการดึงดูดชะตากรรมที่ดีสำหรับเรา เราจะแก้ไขเยียวยาเซลล์ที่ชำรุดของเราไป ด้วยจิตที่บริสุทธิ์เป็นกุศลศรัทธา และกล้า ที่จะอยู่เหนือโชคชะตาที่คุณเขียนเอาไว้ ทั้งหมดนั้นคือการสั่งจิตจากการมีสติ การตระหนักรู้ในตัวเอง การมองโลกด้วยแววตาที่ตื่นรู้อยู่เสมอ เบิกบานอยู่เสมอ มีความสุขอยู่เสมอ แล้วคุณจะสรรสร้างภพชาตินี้ ด้วยพลังงานที่มหาศาลในการเข้าถึงจิตวิญญาณภายในนะคะ ใครที่ต้องการรับการโค้ชเพื่อปลดล็อก สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีอำนาจภายในตัวเอง อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังวนเวียนอยู่กับกรรมเก่าในอดีตชาติ ขอให้คุณตระหนักรู้โลกภายในค่ะ เมื่อคุณสามารถสัมผัสตระหนักรู้ ตื่นรู้ คุณจะรู้ว่าทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่คุณเลือกสร้างใหม่ได้เสมอ ข้อมูลรายละเอียดในการโค้ชค้นพบตัวตนภายในนะคะ อยู่ข้างล่างแล้ว สามารถคลิกเพื่อไปชมลิงก์ แนะนำคอร์สเรียนและการโค้ชได้เลยค่ะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ